สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการปรับสายพานลู่วิ่งไฟฟ้ากันนะคะ ขั้นตอนแรกให้เปิดเครื่องและปรับระดับความเร็วไปที่ 6-9 ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ให้สังเกตดูว่าสายพานเอียงจนชิดขอบด้านใดมากที่สุด ให้ใช้ประแจหกเหลี่ยมไขที่ด้านนั้นค่ะ โดยให้หมุนประแจครั้งละเศษ1/4ของวงกลมตามรูปภาพที่แสดงเท่านั้นนะคะ แล้วหยุดดูการเปลี่ยนแปลงของสายพาน หากยังชิดด้านซ้าย ให้หมุนอีกเศษ1/4ของวงกลมเช่นเดิมค่ะ กรณีที่สายพานตึงจนเกินไป จะทำให้มอเตอร์นั้นทำงานหนัก สามารถคลายสายพานได้โดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกาครั้งละเศษ1/4โดยปรับให้เท่าๆกันทั้งสองข้าง แค่นี้คุณก็จะสามารถปรับสายพานลู่วิ่งไฟฟ้าง่ายๆได้ด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ